Hi Hi สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Milk Nattchanee วันนี้ค่ะเพื่อนๆไม่ได้จะมาออกกำลังกายนะคะ แต่จะพาเพื่อนๆไปเที่ยวด้วยกันจ้า วันนี้นะคะมันเป็นวันหยุดเนาะก็จะพาลูกนะคะ ไปบนดอยดอยใกล้ๆบ้านมินนะคะ ก็จะเป็นดอยม่อนแจ่มเนาะใครมาเชียงใหม่ต้องแน่นอนค่ะ ต้องไปม่อนแจ่มใช่ไหม แต่วันนี้เนี่ยสุดพิเศษนะคะ คือไม่ได้ไปเที่ยวอย่างเดียว แต่จะพาเพื่อนๆไปดูกันว่าหนึ่งวันมินทานอะไรบ้างในวันที่เราออกไปข้างนอก หรือวันที่เราไปเที่ยวกับลูก กินยังไงให้ไม่พังนะคะ มาเลยค่ะ แต่ก่อนอื่นเลยนะคะ มินขอจัดตัวนี้ก่อนค่ะ Fat B Powder ค่ะ ตัวนี้เป็นสินค้าใหม่ของมินนะคะ ที่มินทำร่วมกับเพื่อน ที่ชื่อว่าคิตตี้นาตาชานะคะ เป็นดาว TikTok ที่มีคนตามเป็นล้านเลยแม่ เป็นตัวที่ช่วยเร่งเหงื่อกู้ระบบเตาเผานะคะ หรือกู้ระบบเผาผลาญของเราในร่างกายนั่นเองค่ะ ใครที่อายุ สามสิบ บวกๆนะมินบอกเลยว่าต้องลองหรือน้องๆคนไหนที่เคยลดน้ำหนักแบบผิดวิธีเช่นแบบกินน้อยมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยแล้วรู้สึกว่ากินอะไรก็ลงพุงง่ายต้องเอาตัวนี้ไปลองเลยค่ะ ใครออกกำลังกายนะคะ สามารถทานออกกำลังกายได้เลย สิบถึงสิบห้า นาที ถ้าวันไหนไม่ได้ออกกำลังกายก็ทานตอนท้องว่างได้เลยค่ะ นี่ดิฉันกินคนเดียวเหลือซองสุดท้ายจ้ะจัดไปเลยค่ะหนึ่งช็อตวิธีการทานนะคะกรอกปากใต้ลิ้นรับรองดูดซึมและทำงานเลยจ้า อีเด are you ready? Let's go! ตอนนี้นะคะเราก็จะแวะทานข้าวมื้อแรกของมินนะคะ ในตอน สิบเอ็ดโมงนะทุกคน วันนี้จะแวะมาทานริมลำธารแบบนี้นะคะ แล้วก็พกนี่มาด้วยค่ะ น้ำพริกอกไก่ซอสทาบาสโกค่ะ ทุกคนเป็นอร่อยมาก ทานกับอะไรก็ได้นะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวไปดูกันว่ามินทานอะไรบ้างอีเดไป let's go ตามมือกัน มาค่ะ ทุกคนบรรยากาศโอเคเลยเข้าถึงธรรมชาติมากๆ ปกตินะคะ เวลามินมาที่ร้านนี้มินจะชอบนั่งข้างล่างมากนะมินมาตั้งแต่ตอนยังไม่มีดีเดย์ย้อนกลับไปประมาณ สี่ห้า ปีแล้วทุกคนแล้วก็กลับมาใหม่นะคะ พอเรามีลูกเราไม่กล้าไปตั้งนั้นค่ะ เพราะว่ากลัวลูกซนแล้วตกน้ำเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่ามินสั่งอะไรบ้าง นี่นะคะ ทุกคนก็จะเป็นอาหารที่เราสั่งมานะคะ มีคอหมูย่าง ส้มตำไก่ย่าง ส้มตำทอด อันนี้จะให้คุณหมอทานนะคะ พอมาแบบเนี้ยข้าวสวยอะแม่ มันไม่เข้ากับส้มตำนะคะ ก็เลยกินข้าวเหนียวแล้วก็ทานกับนี่ค่ะ เพิ่มน้ำพริกอกไก่ซอสทาบาสโก้นะคะ โปรตีนจุกๆ หืม อร่อยมากค่ะ ขอลองส้มตำหน่อย ปกตินะคะ มินก็นานๆจะทานทีส้มตำปลาร้าวันนี้จัดไปค่ะ cheat day เดี๋ยวเรากินน้ำตามเอาค่ะไม่เป็นไร แล้วก็ กินกับนี่ค่ะ กุ้งสด แล้วก็นี่ค่ะ เพิ่มความกรุบกรอบหน่อย เธอดูนะ หนึ่ง สอง สาม เข้ากันมาก อร่อยมากเลยค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะก็ทานข้าวเสร็จแล้วค่ะทุกคนถือว่าอิ่มเลยนะคะ ถ้าให้คะแนนร้านนี้มินให้ที่โดยรวมองค์รวมนะ เจ็ดคะแนนค่ะ ส่วนคุณหมอให้คะแนนเท่าไหร่คะ
หกค่ะ
เพราะว่า
เลยเลยให้บรรยากาศค่ะ
เลยเลย โอเคให้บรรยากาศเนาะ
คือทำจริงแล้ว
โอเค งั้นเดี๋ยวตอนนี้นะคะ เรากำลังจะเดินทางไปที่ห้องพักใช่ไหมลูก โอ้ยชื่อว่าบ้านโอโซนม่อนแจ่มนะคะ ที่พักอันนี้นะคะมินเคยมาพักเมื่อมาสองอาทิตย์ที่แล้ว แล้วเป็นที่พักที่น้องดีเดย์ชอบมาก แล้ววันนี้นะคะเขาก็เปิดห้องพักใหม่ด้วยนะ เราก็เลยจะไปประเดิมก่อนเลยค่ะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะ ทุกคนว่าบรรยากาศเนี่ยจะดีขนาดไหน แต่บอกเลยว่าใครมาม่อนแจ่มต้องมาพักที่นี่ค่ะ สะอาดบรรยากาศดีเห็นวิวภูเขา เลิศไปดีเดย์ Let's go ตาดาถึงแล้วค่ะทุกคนนี่โอโซนม่อนแจ่มนะคะ จะให้ดูข้างล่างบรรยากาศคือเห็นวิวแบบดีมาก และที่สำคัญนะคะ เห็นร้อนๆแบบนี้ อากาศเย็นค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวมินจะพาไปดูห้องพักที่มินพักในคืนนี้ค่ะ มาเร็ว มาค่ะทุกคน วันนี้นะคะมินก็จะพักแบบสองห้องคนละแบบกันเลยนะคะ ซึ่งแบบนี้ค่ะจะเป็นแบบสไตล์แบบกล่องเนาะ ครั้งก่อนที่มินมาที่เนี่ยค่ะ มินก็นอนแบบกล่องบอกเลยค่ะว่าดีเยี่ยมห้องน้ำสะอาดมาก แต่ว่าตอนนี้นะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูข้างล่างค่ะ ว่าบรรยากาศดีขนาดไหน เพราะว่าอันนี้ขอบอกเลยนะคะว่าเขาเพิ่งทำเสร็จค่ะ ไป นี่ค่ะทุกคนห้องของเราในคืนนี้นะคะ จะให้ดูว่าเป็นสไตล์ออกแนวบาหลีบาหลีบาใจมามาดูกันเลย นี่ค่ะ ทุกคนเดินเข้ามาปุ๊บนะคะเราก็จะเจอ โซนแรกเลยค่ะ เป็นโซนห้องน้ำแบบนี้นะคะ นี่มาดูห้องน้ำสะอาดมาก ใครที่มีลูกเด็กเล็กแดงเหมือนมินนะคะ ไม่ต้องกังวลเลยนะคะ ห้องน้ำสะอาดมากค่ะ และโซนถัดมาค่ะทุกคน โซนนี้ฉันชอบมากเธอ คือเป็น feel แบบว่ามุมพักผ่อนหย่อนใจ มุมทานข้าว อาหารมื้อเช้าดินเนอร์ใดๆคือเหมาะมากใครที่อยากจะมาแบบ sweet กันนะคะ นี่ค่ะ ก็จะมีแก้วไวน์ให้นี่ แล้วเขามีอ่างด้วยนะคะเธอ เดี๋ยวเจอเลยภาพสับๆจึ้งๆนี้ เอ อ นี่นะคะก็จะเป็นประมาณนี้ และทุกคนที่ไคลแม็กซ์มินชอบตรงนี้มาก ช่วงเย็นจะบอกเลยนะคะว่าบรรยากาศดีมากๆค่ะ แล้วกลางคืนคือสามารถนอนดูดาวได้เลย เดี๋ยวจะพาทุกคนเข้าไปดูห้องพักของเรานะคะ เปิดยังไง อ๋อ โอเค ขออภัยค่ะ เปิดผิด ตาดา ว้าว ทุกคน ตอนนี้ที่มินเข้ามานะคะ เป็นเวลาประมาณบ่ายสองกว่าๆ เธอไม่ร้อนเลยในห้องนี้หุยสะอาดมาก กลิ่นหอมมาก เดี๋ยวจะเปิดให้ดูค่ะ เลิศสะอาดจริง ชอบจังเลยอ่ะ กระจงกระจกใดๆคือแบบมินิมอลมินิใจสุดๆมากเลยค่ะ บรรยากาศตอนเย็นค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ ก็เป็นเวลาสี่โมงแล้วนะคะ นี่ก็จะเป็นมุมห้องของมินนะคะ แล้วก็นี่ดอกกุหลาบสีขาวค่ะ กับชุดเดรสแบบนี้นะคะ แอบมีความเซ็กซี่เบาๆ อุ๊ย <laughs> ใครอยากเห็นชุดบิกินี่ของมินนะคะ ไปดูได้ใน ไอ จี ของมินได้เลยค่ะ ตอนนี้สวยมากทุกคนดูดิ วิวแบบสวยแบบที่ไม่ต้องแต่งสีเลยนะคะ ห้องนี้เลยค่ะ ถ่ายรูปเสร็จเรียบร้อยค่ะทุกคน ตอนนี้บรรยากาศห้าโมงเย็นนะคะทุกคน ใครที่มี plan จะมาเชียงใหม่นะคะ มินบอกเลยว่าให้มาที่นี่ค่ะ โอโซนม่อนแจ่ม ไม่ไกลเมืองนะคะ เดินทางสะดวกด้วย และที่สำคัญนะคะ เขามีห้องให้เลือกถึงสองแบบค่ะ ทั้งแบบกล่องแล้วก็แบบโดมที่มินนอนอยู่แบบนี้นะคะ บรรยากาศคือเต็มร้อยคะแนนไม่หักเลยค่ะ แล้วก็นี่มีดอกกุหลาบมาแช่ ใครอยากได้รูปสวยๆแบบมินใน ไอ จี นะคะ ก็ทำตามนี้ได้เลยค่ะ ทุกคนห้องนี้เลยนะคะ ห้องที่อยู่ชิดริม เห็นมุมแบบว่าเต็มที่มากค่ะ ขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเรามีกินหมูกระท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 ะตึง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  <laughs> มื้อเย็นของเรามาแล้วค่ะ ทุกคนเป็นหมูอะไรลูก
กระทะ
อ่ะน้ามอสว่าไป
จะบอกเลยนะคะว่าที่นี่คือครบมากเลยเนาะ เพราะว่าเขานะคะบริการดีมาก มีที่พักให้เลือกถึงสองแบบนะคะ ใครที่กำลังมองหาที่พักเนาะ
ใช่ค่ะ
ในช่วงวันหยุดนะคะ บอกเลยว่าที่พักบ้านโอโซนเนี่ยนะคะที่ม่อนแจ่มที่นี่คือตอบโจทย์มากๆ พนักงาน service ดีมากทุกคน และที่สำคัญคือนี่เห็นไหม feeling good ปะล่ะหมูกระทะป้าปุ๊ท่ามกลางบรรยากาศอย่างเงี้ยแก
แล้ว
ข้างหลังมันภาพวาดเลยเนาะ
ใช่ หากินอย่างนี้ที่บ้านไม่ได้นะ มันคนละ feel กันแก
ใช่ มันคนละ feel กันสำหรับใครนะที่กำลังมองหาที่พักในวันหยุด บอกเลยว่าบ้านโอโซนนะตอบโจทย์จริงๆแกและที่สำคัญคือราคาดีมาก
ใช่ อันนี้เหมือนจะราคาแค่ประมาณ สองพันเจ็ดร้อย
สองพัน
ประมาณนั้นถ้าจำไม่ผิดนะ
ราคาดีมากทุกคน แล้วที่พักมีแอร์เรียบร้อยนะคะสำหรับใครที่
สะอาดด้วย
ใช่ที่สำคัญคือสะอาดมากต้องมาที่นี่นะคะ แล้วก็รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอน ให้ดูบรรยากาศข้างหลังคือดีมากแก
ใช่ค่ะ ใช่
กินหมูกระทะท่ามกลางภาพวาดนึกว่าภาพวาดแต่ข้างหลังอะ
สวยมาก เห็นปะ เห็นวิวภูขงภูเขาเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าวิธีการเลือกกินมื้อเย็นของมิน
จริง
โดยเฉพาะการกินหมูกระทะของมินเนี่ย มินเลือกทานแบบไหน ดูกันเลยค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าวิธีเลือกกินของหมอคือกินทุกอย่างกินแบบไหนคอยดู
<laughs> นี่ค่ะทุกคน หมูที่มินทานนะคะ นี่เป็นหมูสันในนะ ความแบบว่าความมันแทบจะไม่มีเลยนะคะ จะมาบอกวิธีก็ทานหมูกระทะยังไงให้ healthy ที่สุดนะคะ มินก็จะทานเป็นหมูสันในเนาะ เพราะว่าไขมันมันติดน้อยมากๆแล้ว ใช้วิธีการลวกมากกว่าการย่างนะคะ ทานผักให้เยอะ เพราะว่าการทานไฟเบอร์ค่ะ มันจะทำให้เราอิ่มท้องมากขึ้นนะ ส่วนใครนะคะที่ชอบทานของแปรรูป เช่นพวกไส้กงไส้กรอกแบบเนี้ย มินไม่ทานเลยนะคะ ทั้งแปรรูปแล้วก็ใส่สารกันบูดด้วยนะแม่นะ น้ำจิ้ม อ่ะ น้ำจิ้มนะคะ ก็ทานเป็นทั่วไปค่ะ แต่ใช้วิธีการจิ้มน้อยๆนะคะ ทานแบบให้มีรสชาติแค่นั้นเองค่ะ น้ำก็ทานเป็นน้ำเปล่านะจ๊ะ ประมาณนี้เลยค่ะทุกคนง่ายๆ ที่สำคัญคือทานให้อิ่มแต่อย่าอิ่มมากจนเกินแบบว่าพุงโตพุงใหญ่ เพราะว่าพรุ่งนี้เราจะถ่ายรูปไม่สวยนะคะ เดี๋ยวมันจะไม่จึ้งนะแม่นะ สุดท้ายนะคะ หลังจากทานหมูกระทะเนี่ยต้องดื่มน้ำเปล่าเยอะๆ เยอะๆ เยอะๆ เลยเพื่อจะได้ขับโซเดียมในพรุ่งนี้เช้าค่ะ นี่ก็เป็นเทคนิควิธีการทานหมูกระทะของมินค่ะ ทุกคนลองเอาไปใช้กันดูนะคะ Yeah enjoy eating ค่ะ Hi good morning ตอนนี้ก็เช้าแล้วนะคะ เป็นเวลาประมาณหกโมงกว่าๆทุกคนพระอาทิตย์ก็เริ่มขึ้นละ อากาศเย็นกำลังดีค่ะ เดี๋ยวรอชมภาพบรรยากาศตรงนี้เลยนะคะ ถ่ายออกมาแล้วจะเป็นอย่างไรบ้าง แต่พูดเลยว่าจึ้งตาจึ้งใจใครเป็นสายแบบว่าถ่ายภาพนะ ต้องมาถ่ายตรงนี้จ้า บรรยากาศยามเช้าแบบนี้นะคะ มาค่ะที่นี่เขามีให้เราทำกาแฟดริปด้วยนะคะเม็ดกาแฟหอมมากค่ะ เราก็จะใส่เข้ามาในเครื่องบดเลยค่ะ ประมาณนี้นะคะปิดฝา นี่ค่ะ โอ้ยดีอ่ะ ได้ feel มาก นี่ค่ะ หมดแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวเราก็จะเทใส่ในตัวกรองกันนะคะ แล้วก็จะผ่านการเทน้ำร้อนให้ค่อยทำค่อยๆทำ การดริปกาแฟนี่เหมาะสำหรับคนใจเย็นมากๆเลยนะคะ มาค่ะ มาทำด้วยกัน นี่ค่ะทุกคนก็จบทริปนี้กันแล้วนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเป็นเวลาประมาณ สิบโมงกว่าๆแล้วนะคะ มินก็เตรียมตัวกลับบ้าน ในทริปนี้นะใช้เงินไปประมาณ สามพัน กว่าบาททุกคน ซึ่งถือว่าเป็นการเที่ยวที่สนุกมากๆเลยนะคะ มินบอกเลยว่าเออเรามากันทั้งหมดผู้ใหญ่สี่เด็กหนึ่งนะคะ ถือว่าเป็นการเที่ยวที่งบประหยัดงบน่ารักมากใครนะคะ ที่กำลังอยากจะมาเที่ยวเชียงใหม่มินบอกเลยว่าเป็นสถานที่อีกที่หนึ่งเลยนะที่ใช้เงินไม่เยอะแล้วก็ได้เสพธรรมชาติอยู่กับธรรมชาตินะคะ อย่างเมื่อวานมินทานอะไรไปบ้างเนาะ มื้อแรกของมินมินก็ไปที่ร้านส้มตำเลยใช่ไหมคะ มีไก่เอยแล้วก็มีน้ำพริกซังกุงแซลมอนกิมจิกับอกไก่ซอสทาบาสโก ซึ่งถ้าใครนะคะที่ดูมาจากคลิปนี้นะแล้วแคปมานะคะ จากปกติเซตนี้นะคะเกือบห้าร้อยนะถ้าสามกระปุกนะคะ มินให้พิเศษค่ะ ใครมาจากคลิปนี้นะคะสามกระปุกเอาไปเลยในราคา
สี่ร้อยสิบเก้าบาท จัดส่งฟรีค่ะ
อันนี้คือให้ราคาพิเศษสำหรับทุกคนเลยนะคะ ที่มาจากคลิปนี้เนาะสามารถคละได้เลยนะคะ แล้วก็จะบอกว่าจะทานแซลมอนกิมจิ แล้วก็น้ำพริกอกไก่ซอสทาบาสโกนั้นเป็นมื้อแรก แล้วก็มื้อที่สองของมินก็คือเป็นหมูกระทะที่เนี่ยค่ะ ชื่อว่าบ้านโอโซนม่อนแจ่มนะคะ ใครที่กำลังจะมาเชียงใหม่มินแนะนำที่นี่เลยค่ะ ทุกคนเห็นไหมบรรยากาศมันดี แล้วห้องนี้ที่มินอยู่นะคะ ก็คือชิดริมสามารถเห็นได้แบบหนึ่งร้อยแปดสิบองศา ง่าย ๆนะคะ ก็ฝากไว้นะคะ ใครที่กำลังจะมาเที่ยวเชียงใหม่ก็ลองดูที่นี่ไว้ด้วยนะคะ เที่ยวในงบประหยัดและก็มีความสุขค่ะ ขอให้ทุกคนนะคะ เอาวิธีการทานอาหารของมินเนี่ยไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน แล้วก็เราสามารถคุมอาหารได้แบบไม่เครียด แล้วก็ enjoy กับเพื่อนได้ไปเที่ยวก็หุ่นไม่พังนะคะ ลองเอาเทคนิคของมินไปใช้ดูนะคะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ อี พี หน้านะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่ามินเนี่ยจะไปที่ไหนบ้าง วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย มา